สวัสดีค่ะ วันนี้มากับ wanpapai นะคะ ตอนนี้ wanpapai กำลังจะพาเราไปที่ประเทศ Taiwan เรากำลังจะไปประเทศ Taiwan กันนะคะ ไปทั้งหมด 4 วัน 3 คืนนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาใน gate แล้วนะ ขึ้นเครื่องนะคะ ประมาณตี 3เครื่องออกนะคะก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันนะคะ แบบนี้มีให้ชิมตลอดเลยอ่ะ เย้ ตอนนี้นะคะ wanpapai ก็ถึงแล้ว Taiwan เข้าตมอยู่นะคะ เดี๋ยวยังไงไปรับกระเป๋าแล้วก็เรามีภารกิจก็คือว่าเราจะไปลุ้นรางวัล Lucky Land นะคะ เราได้ลงทะเบียนไว้ได้ Lucky Land 5,000 Taiwan นะ เราไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวยังไงต้องไปลุ้นอีกทีนึง แล้วก็อีกภารกิจหนึ่งก็คือรับซิมนะคะ เราได้ลงทะเบียนรับซิมฟรีไว้อีกเหมือนกัน ของฟรีตลอดเลย แต่ไม่รู้ว่าซิมเนี่ยได้แน่ๆ แต่ว่า Lucky Land เนี่ยก็คือต้องแบบ เหมือนไปเล่นเกมที่ตู้นะ ไปกดเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็พาไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง เราก็ผ่านตม.กันมาแล้วนะคะ ไม่ถามอะไรเลยอ่ะ
ใช่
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 ไม่ถามก็
ไม่ถามแล้วก็
แม้แต่ว่าเสร็จแล้วก็ไม่บอก
เออ
<laughs> เราก็ต้องแบบ
มัน ขึ้นโชว์ว่า thank you
เราลงทะเบียนออนไลน์มาแล้วนะ รับกระเป๋าเสร็จแล้วแล้วทำไม Lucky Land รอเราอยู่ ซิมฟรี ทุกอย่างก็คือฟรีหมด แต่ว่า Lucky Land นี่เดี๋ยวเราต้องลุ้นนะว่าแบบว่า จะได้หรือเปล่าใน4คนนี้ใครจะได้มั่งเดี๋ยวจะมาลุ้นกัน นี่เราก็จะเริ่ม สแกน QR code ในมือถือก่อน
ได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
อุตส่าห์ได้กันมา
ได้มาแล้ว เย้ มา4คนได้2ใบ
ก็ยังดี
ก็ยังโชคดีค่ะ
ก็ยังดี เรามีตังค์แล้ว
แล้วนะ
เราเป็นคนรวย เมื่อกี้เขาบอกว่าแบบใช้
ก็ใช้กับพวก
รถเมล์
convenience store BTS MRT พวกเนี้ยได้แล้วก็ร้านตามร้านที่มีสัญลักษณ์โลโก้อันนี้
โลโก้ อันนี้
ใช่
McDonald's Starbucks อะไรก็แบบว่าใช้ได้นะ
ได้หมด ใช่สะดวกสบายมาก
เอ้ย เดี๋ยวเราจะไปใช้กันให้ช่ำ
เราจะไปช้อปปิ้ง
ก็ภารกิจต่อไปนะคะ ก็คือว่า แลกซิมฟรี เพราะว่าเราอะลงทะเบียนรับ voucher ที่ไทยมาแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอา voucher อันนั้นอะมารับซิมที่นี่ เป็นซิม 4G Unlimited นะคะ ใช้ได้ 5 วัน ก็คือถึงแล้วนะคะ นี่คือจุดแลกซิมการ์ดนะคะ เราจะเอา voucher อันนี้นะคะ แลกซิม เป็นซิม 4G นะคะ ใช้ได้ 5 วัน
อ่ะ
น นี่ได้มาแล้วตะแนนเดี๋ยวเปลี่ยนเลยเนาะเปลี่ยนเลยใช้เลยร่างกายต้องการ Wi-Fi ต้องการอินเทอร์เน็ต ตอนนี้เลย ก็เดี๋ยวเรานะคะกำลังจะไปซื้อตั๋ว MRT เพื่อที่จะเข้าเมืองกันนะคะ แต่ว่าเราได้ Lucky Land 2คนเราได้มา2ใบใช่ไหมแต่ว่าเราก็เหลืออีก2คนเราก็ต้องมาซื้อตั๋ว เป็น ticket นะคะ เพื่อที่จะ นั่ง MRT กัน ใช้การ์ดอันเนี้ยที่เราได้มาฟรีนะ แต่เข้า
เนี่ย
MRT ได้เลย2นะขบวน
ไม่ทันแต่เลยยังไม่ได้
รอ ไปไหน
ไปนี้นี่ตามลูกศรนี้ลงแพลตฟอร์มที่2รถไฟเข้าไทเปมันจะมี2ขบวน
อ่ะ
Commuter นี่คือจะแวะสถานีเยอะหน่อย
อืม
อาจจะใช้เวลาประมาณแบบชั่วโมงกว่าชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่ะฮะ
แต่ว่าเราจะไป express เนี่ยจะประมาณ30นาทีหรือ40 นาทีประมาณนี้ไม่เกินนี้
อืม ก็คือเร็วกว่าไม่แวะ
ใช่ express จะเป็นสายสีม่วงก็คือตามเหรียญเลยแล้วก็จะมีเวลาบอกหน้าจอว่า
อืม
express จะมาตอนกี่โมงใช่
มากี่โมงอะไรอย่างงี้
เราก็ไปลงสุดสายเลยไทเป Main Station
โอเค
ราคาเท่ากันก็คือ150 Taiwan
ไปเจอกันที่ไทเป Main Station รถไฟเขาแบบกว้างขวางนะที่แบบว่าวางกระเป๋าให้ด้วย ก็ตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟฟ้า MRT แล้วนะกำลังจะเข้าเมืองใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ฝากกระเป๋าที่โรงแรมก่อนเพราะว่าโรงแรมอ่ะให้เช็คอินได้บ่าย3 โมงนะยังเข้าโรงแรมไม่ได้แต่ก็ขอเขาฝากกระเป๋าไว้ก่อนแล้วเราก็จะไปตะเวนเที่ยวกัน จะไปที่ไหนบ้างก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ออกจาก MRT แล้วกำลังจะเดินไปโรงแรมนะคะ การเดินทางไปโรงแรมก็คือเดินไปนะคะ
ประมาณ 300-400 เมตร300
เท่าไหร่นะ
เมตร
300 เมตรก็ถึงแล้ว อยู่ใกล้แค่นี้เอง
แต่น้อง
เราลงจากสถานี ไทเป Station มาทางออกที่ 3 นะคะ เดินออกมาประมาณ 350 เมตร ก็จะถึงโรงแรมที่เราจะพักนะคะ ก็คือไทเปอินนะคะ ไทเปอินเนี่ยก็จะเป็นตึกแล้วเราก็จะเดินขึ้นลิฟต์กันไปนะคะ ไปกันค่ะ ที่พักเราก็อยู่ในตึกนี้นะคะ
ไม่กดเลย
<laughs> ก็คือให้หนีบไปเลย
เข้าบ้านไม่กด
อ้าวรีบเขารีบไง น้องเขารีบ
วันนี้เราพักที่ไหนนะ
ไทเปอินเป็นโรงแรมขนาดเล็กราคาประหยัดตามที่ TikTok รีวิวไว้ แต่จะต้องไปดูว่าเล็กแค่ไหน
นี่ ตกคืนละ700กว่าบาท
คืนนึง จำไม่ได้ว่ะแต่ว่าสี่คนใช่ไหม
อืม
คนละ2,000กว่าบาท3 คืน
ไปค่ะ
เนื่องจากเราเดินทางมาถึงก่อนเวลาเช็คอินนะคะ เราก็ยังไม่สามารถเข้าไปในห้องพักได้นะคะ เราก็จะฝากกระเป๋าไว้ที่ล็อบบี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเข้าห้องพักได้ตอนเย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมไทเปอินเนี่ย ก็จะมีทั้งเป็นแบบ hotel แล้วก็เป็นแบบห้องพักสำหรับ2คนก็มีนะคะ 3คนก็มี ก็จะเป็นห้องพักเดี่ยวเนี่ย ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ เดี๋ยวจะ insert รูปให้ดูนะคะ ตามนี้เลย ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน Family Mart แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาซื้อ Easy Card ที่ใช้ในการเดินทางของเรานะคะ
ใช่จ้า เดินทาง
วันนี้เพื่อนเพื่อนสวยมากเพราะเพื่อนจะเลี้ยง
อะไรนะ
อยู่ข้างหน้าเคาน์เตอร์เดี๋ยวไปเลือกกัน อันนี้ก็เดินดูของใน Family Mart ก่อน
ซื้อที่นู่น
อุ้ยอันนี้เหมือนที่ไทยเลยอะ โยเกิร์ตยาคู ยาคูเต่ายาคูที่ไทยไม่มีเขาหยิบยาคู
ยาคูกิน And add value for 500.
500, 500.
Yes. Yes.
Just only cash, okay?
Only cash.
Charge only cash.
อ่ะฮะ
Okay, and total is
这边可以结账哦。
250.
จ่ายก่อน
Charge how much? 500, 200.
Five five 500 500.
500, 500.
Yes. Yes.
Okay.
Can I pay for by Easy Card?
No,
Cash.
just only cash.
อ๋อ
ใช้ Easy Card เติมไม่ได้ไง Easy Card เติม Easy Card ไม่ได้ต้องเติมเงินสด
ต้องเติมแล้วไหนดูแลนั่นนี่เออ เติมเงินไปคนละ500ครับ ก็เราลากกระเป๋ามา เราก็กำลังจะไปขึ้นรถไฟฟ้า MRT เพื่อที่จะไปวัดหลงซานแล้วก็ไปกินชาบู
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ชาบู อะไรนะ
ยวนหยางหม่าล่า
เออหม่าล่า
ฮอตพอต
hot pot เราจะใช้น้องแมวคนนี้ผ่าน
อันน้องแมว
ประตูเข้าไปกันนะคะ ก็เนี้ยเดี๋ยวตอนเราแตะออกใช่ไหม มันก็จะขึ้นว่าเราอะเหลือเงินกี่บาท
ใช่
นี่เราก็มาลง ximeanting นะคะ เพื่อที่จะไปกินชาบูหม่าล่า เชิญชวนไปเที่ยวไทยด้วยนะ นี่ โปรโมทให้ประเทศไทยด้วย Amazing Thailand เราก็จะเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยนะคะ หิวมากก็เลยจะไปกินชาบูหม่าล่าก่อนไปวัดหลงซานนะคะ ยังไงก็ไปตามหาชาบูหม่าล่าก่อนนะคะ กำลังเดินตามหา ชาบูหม่าล่าหิวข้าวมากเลยอ่ะ เพราะว่าตั้งแต่เมื่อคืน ตั้งแต่เมื่อวานจนเช้า จนจะเที่ยงของอีกวันแล้ว เราก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย เจอแล้วนะคะหม่าล่าฮอตพอตนะคะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปชั้น2นะเพราะเขาบอกว่าอยู่ชั้น2อู้ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งรอชาบูหม่าล่ากัน อย่างใจจดใจจ่อ
5 นาที
จะเป็นอาหารมื้อแรกของเราที่ Taiwan เป็นชาบูหม่าล่ากลิ่นหม่าล่าแรงมาก
น้ำจะเขาจะเป็นได้สองฝั่งได้หา
เป็นยังไง
มาล่ากับอีกอย่าง
ยวนหยางหม่าล่านะคะ ก็เป็นชาบูหม่าล่าแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ เรามากัน 4 คนนะคะ ก็ทั้งหมด 3,500 Taiwan นะคะ ก็ประมาณคนละ 800 กว่าบาทเนาะ ก็ทุกอย่างในร้านนะคะ ก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำหรือว่าขนมหวานก็จะเป็นไอติมฮาเกนดาสด้วยนะคะ ก็สามารถตักได้ตลอดไม่อั้นเลย เนื่องจากเราไม่ทานเนื้อวัวกันนะคะ บุฟเฟ่ที่เราเลือกก็จะเป็นแบบเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูก็จะมีให้เลือกหลายอย่างเลย เป็นเนื้อหมูสไลด์สันคออะไรต่างๆนะคะ เพื่อนๆสามารถมาเลือกกันได้เลยนะคะ
ได้มันก็ยุบ
เดี๋ยวก็ยุบ ตักมาเดี๋ยวก็ยุบ เดี๋ยวก็ยุบ
ถ้ามีน้ำจิ้มสุกี้ซะหน่อยเนาะ
โอ้
จบ
พันท้ายนะ
อยากได้ซีฟู้ดอ่ะ มีซีฟู้ดมีไหม
มันอยู่ข้างใต้เขาก็หยิบขึ้นมาให้
เหนื่อยดูดิ น้ำจิ้มมันไหนแล้วสิ
พันท้ายนรสิงห์จ้า
ขาดไม่ได้ อุ้ยหมูน่ากินมากเลย
เขาก็ไม่ขอติมอันเล็กๆอ่ะ
น้ำจิ้มกัวอร่อย เราอิ่มกันแล้วนะคะ แล้วก็จะนั่งรถไฟไป1สถานีเพื่อที่จะไปลงวัด หลงซานกันนะคะ เราจะไปไหว้ขอพรที่วัดหลงซานกันค่ะ นี้เราก็มาถึงวัดหลงซานวัดหลงซานนี่ ความเป็นมาหรือว่าเรื่องราวอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนมากคนมาวัดหลงซานเขาก็ มาขอพรเรื่องความรักเลยขอผัวนั่นเอง เราก็จะมี
ขอผัวขอผู้
ใช่เพื่อนที่ต้องการที่จะแบบมาทำ mission นี้
เช่นคนนี้
ต้องได้เพื่อนบอกไว้
แต่ส่วนใหญ่ของที่วัดหลงซานเนี่ยก็คือจะได้ก็จะเด่นจะดังเรื่องนี้
มา ใช่ แล้วก็ให้ระบุไปเลยว่าต้องการแบบไหนสเปคอะไรยังไงระบุไปเลย
เพราะว่ามีวิธีไหว้ด้วยนะ
ใช่
เราก็เดี๋ยวเราจะมาไหว้
แต่ว่าจริงๆเขาก็ไหว้ได้หลายอย่างแต่หลักๆที่เขาเน้นกันก็คือจะเป็นเรื่องนี้
โอเค ฝนตกเป็นที่เรียบร้อยนะคะติดอยู่ที่วัดหลงซานเพราะว่าเรากำลังจะไป กระเช้าเหมาคงกันนะคะ
A few moments later.
กลับมาอีกครั้งนะคะ หนีไปหลบฝนมาแล้วก็ กลับมาอีกแล้ว ยังไม่หายยังไม่ตายยังอยู่ ก็ตอนนี้ก็
ไปชาร์จแบตกัน
ไปชาร์จแบตมาก็คือฝนตกแล้วก็เลยไปชาร์จแบต 6:30แล้วก็ฟื้นขึ้นมาฟื้นคืนชีพมาใหม่ เดี๋ยวเรากำลังจะไป ตลาดนะคะไปเดินเล่นตลาด ximeanting กัน ตลาดกลางคืนใช่ไหม ไปดูกันว่าเราจะไปแบบว่ากินพวกสตรีทฟู้ดอะไรอย่างนี้นะคะว่ามีร้านอะไรให้เรากินบ้างค่ะไปกันค่ะ ฝนลงเม็ด แบบว่า ไข่มุกอันเนี้ย เม็ดใหญ่
อืมแต่นุ่ม
แต่นมก็หอมนะไม่เหมือนไม่หวานมากอะไอตัวนมอะไม่หวานมากเพราะว่า
ตาล
ไข่มุกอะหวานอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เออใช่
ไข่มุกดีไข่มุกห้า
มันเหมือนแบบว่าของน้ำตาลนี่ปะ
เขาเมื่อกี้
น้ำตาลไหม
น้ำตาลเออน้ำตาลคาราเมล
ใช่เขาบอกว่า
นี่ถ่ายอะไรอะกิจกรรมหรืออะไร
ใช่ดูแบบเออเขาเก่งจังเลย
ต้องซูมขนาดนั้น
ดูสิเขาเก่งจังเลย
เต้าหู้น่าจะเป็นเต้าหู้
เออเต้าหู้
เต้าหู้เต้าหู้
เต้าหู้
เอาไหม
อันนี้เต้าหู้ทอด
ใหญ่มาก
啊，你要折价，跟隔壁这间可以。
ไก่ทอด hot and spicy นะคะอันนี้
592
ลองกัน
แต่ก็อร่อยดี
หอมเครื่องเทศอ่ะ
很早走啊。
ไก่นุ่มอันนี้เป็นเต้าหู้ butter bean curd ลอง
อืม
ก็คือ
ใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้
เต้าหู้ทอดแหละเขาบอกเลยคอมเมนต์อ่ะ เหมือนเขาโรยผงแบบ สไปซี่อะไรสักอย่าง มาเราก็ได้ค่ะ
Cup one cup one one
อร่อย
อันนี้เรียกว่า
เรียกว่า อร่อย
fresh milk แปลวแปลว
เฟดมิลอะไรสักอย่างนะคะ
แปลวแปลว
อยู่ใกล้ร้านกับไก่ทอดฮอตสตาร์ฟังฟิว นมหวานหวานอะ มันก็อร่อยดีมันเย็นอะ เดี๋ยวลองชิมก่อน เป็นเส้นของเขา อร่อยดีอร่อย
คือประเทศไทยไม่เคยเป็นแบบเนี้ย
เป็นไงมั่ง
อร่อย
แต่เส้นน่ะเหมือนแบบว่าไม่เคยกินที่ไหนอะเส้นแบบเนี้ย
ใช่ใช่
เพราะว่าบ้านเราอ่ะไม่มี
อร่อย อร่อย นี่
มันหอมหอมแบบ
ใส่ถุงได้ไหมใส่ถุงกลับบ้านได้ไหมเออ เส้นเหมือนเห็ดเข็มทอง
เหมือนที่เก็บทองว่ามันเป็นเส้นเหรอบอกใช่มันเป็นเส้นของเขา
แต่ว่าเส้น เหมือนหน่อไม้ฝอยแต่ได้เยอะอยู่นะอยากเพิ่มไส้อ่ะ
แบบเส้นแบบ เองด้วยเนี่ย
อันนี้ถ้วยละ60 บาท
60 บาท
แล้วก็มีถ้วยใหญ่ 75บาท
60 Taiwan
60 Taiwan
เนื้อเป็นถ้วยเล็กเนาะหูแต่ถ้วยเล็กก็เยอะนะ
เยอะอยู่นะเนี่ย อืมอร่อยอร่อย
มิว อร่อยยกถ้วย
อร่อยยกล้อ
เราก็ยังอยู่ในตลาด ximeanting นะคะ แต่ว่าใกล้ๆนี้ก็จะมีเซเว่นคิตตี้ เซเว่นคิตตี้นะคะ ก็จะมีของที่ระลึกขายเยอะแยะเลย เกี่ยวกับน้องคิตตี้กับซานริโอต่างๆนะคะ เราก็จะเดินเล่นในคิตตี้ถ่ายรูปกันนะคะ
การไม่หยุดมันต้องมีกี่อันเหรอ ต้องมี อุ้ยอันเนี้ย
อันนี้เป็น iPad
มีไวน์มีเหล้าเยอะมาก เซเว่นคิตตี้แล้วก็ แอลกอฮอล์ซะหน่อย
EP แรกของ wanpapai ที่ Taiwan นะคะ ก็จบลงแล้ว เรายังเหลืออีก 2 EP นะคะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ wanpapai กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ